หลวงพ่อปานออกธุดงค์ ต่อไปนี้มาเข้าเรื่องหลวงพ่อปานกันเสียทีจะลืมบอกเสียแล้วว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ อากาศยังหนาวเย็นสบายใจเรื่องของดินฟ้าอากาศอย่าไปทะเลาะกับแกเลยแกไม่มองหน้าใครแกเคร่งครัดกับหน้าที่ของแกเมื่อแกจะหนาวจะร้อนใครจะไปทัดทานห้ามปรามหรือให้สินจ้างรางวัลบวก ยี่สิบ ห้าสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรกับแกแกไม่เอาด้วยแกมีระเบียบวินัยแน่นอนน่าจะยึดถือเป็นแบบฉบับไว้ปฏิบัติบ้างพวกเธอและฉันที่กำลังคุยกันอยู่นี้ก็มีระเบียบปฏิบัติที่ดีแต่ที่พวกเราคอยพยายามไม่สนใจมีอยู่คือเมื่อเกิด แต่แล้วก็ต้องตายแต่หาคนคิดว่าจะตายยากเต็มทนมีแต่คนคิดว่าจะไม่ตายแก่ขนาดต้องหาข้าวน้ำมาให้กิน ยังไม่คิดว่าจะตายมันน่าแปลกไหมเรื่องธรรมชาติปล่อยไปเขาดีเราจงพยายามมองความดีของธรรมชาติธรรมชาติมีระเบียบวินัยจงพยายามมองความมีระเบียบวินัยของธรรมชาติกฎธรรมดามีสภาพเที่ยงไม่ผันแปรจงยอมรับนับถือกฎนั้นแล้วเธอทั้งหลายจะมีความสุขใจพระอรหันตุทุกองค์เข้าพระนิพพานได้ท่านไม่ได้เอาอะไรมาเป็นกำลังนอกจากอารมณ์ตั้งมั่นและยอมรับนับถือกฎธรรมดาเท่านี้ท่านก็เข้านิพพานได้เรื่องของหลวงพ่อปาน ธุดงค์มีหลายตอนเราก่อนนับเพราะเมื่อคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดฉันฝันสองรอบจะเล่าเรื่องฝัน ให้ฟังก่อนคนแก่ที่ฝันแต่พวกลูกหลานต่อไปก็จะแก่เหมือนฉันอาจจะฝันหรือขี้บ่นเหมือนฉันความฝันของฉันถ้าเห็นว่าดีก็จงจำไว้ใคร่ครวญถ้าเห็นว่าไม่เป็นเรื่องก็กองทิ้งไว้ตรงนี้อย่านำไปใคร่ครวญให้เปลืองเวลาที่เป็นประโยชน์เลยคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดฉันนอนสองรอบคือรอบหัวค่ำและรอบเช้ามืดรอบหัวค่ำเริ่มนอนตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาตื่น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วไปหลักเอา ยี่สิบสามนาฬิกาเศษตื่น สองนาฬิกาสามสิบนาทีตามแบบฉบับของคนแก่ ผันรอบแรก เมื่อฉันนอนฉันก็รักษาอานาปานุสติกรรมฐานกำหนดลมหายใจเข้าออกตามแบบฉบับของฤาษีลิงดำเมื่ออารมณ์สบายฉันก็เริ่มฝันฝันฝันว่าฉันออกจากที่อยู่ของฉันลอยขึ้นไปบนอากาศมองเห็นพระจุลมณียกมือไหว้แต่ไม่ได้แวะลอยเลยขึ้นไปไปพบสถานที่ที่หนึ่งสวยงามมากมีแสงสว่างพราวพราวราวกับแสงพระอาทิตย์สัพพันดวงมีพระใหญ่นั่งอยู่หนึ่งองค์มีแสงสว่างมากมีพระบริวารร่างแวดล้อมอยู่หลายองค์ฉันเข้าไปหาพระใหญ่ท่านยิ้มแล้วพูดว่าคุณชีวิตเราเรียกร้องทวงคืนไม่ได้เมื่อเราเกิดมาและแก่ทิ้งนี้แล้ว เมื่อเห็นเด็กหรือพวกหนุ่มสาวที่เขามีกำลังกายดีเขาสนุกสนานกัน เราอยากทำอย่างนั้นบ้างแต่ทำไม่ได้เพราะความแก่ขัดขวางอยากจะหันหลังกลับไปเป็นเด็กอีกหรือเป็นหนุ่มสาวอีกเราก็กลับหลังหันไม่ได้ไม่เหมือนสถานที่ที่เราอาศัยไปสถานที่อื่นแล้วกลับมาที่เดิมได้สำหรับชีวิตเดินทางไปหาความตายเป็นปกติ ในที่สุดก็ตายทรัพย์สินที่เรามีอยู่ก็เหมือนกัน ส่วนที่เราหามาได้แล้วและเราใช้ไปมันก็หมดไปแล้ว ส่วนที่ยังปรากฏอยู่มันเป็นทรัพย์ที่เรายังไม่ได้ใช้หรือทรัพย์สินที่หามาได้ใหม่ไม่ใช่ทรัพย์สินที่เราใช้ไปแล้วกลับคืนมาสำหรับทรัพย์สินแตกต่างกับชีวิตอยู่หน่อยหนึ่งคือเมื่อชีวิตสลายทรัพย์สินมั่นคงอยู่กับโลกเราหามาด้วยความเหนื่อยยากมันไม่มีประโยชน์กับเราเลย เมื่อเราตายไปแล้วมันไม่ตามเราไปและกลับเป็นประโยชน์แก่คนอื่นเธอจะ มาเอาชีวิตเพื่ออะไรจงคิดว่าเธอจะต้องตายและตายในไม่ช้านี้หรือตายเดี๋ยวนี้ปล่อยอารมณ์เสียอย่ายึดถือทำงานตามหน้าที่หามาตามหน้าที่แต่อย่าเมา อย่าติดในทรัพย์หรือการงานอาคารสถานที่ที่เธอสร้างไว้เมื่อเธอตายคนใหม่ มาอยู่เขาจะไม่ทำอย่างเธอเธออย่าโหมันต่อไปหาทางอบรมลูกศิษย์ลูกหาทางใจให้มาก สอนอารมณ์ให้มากจะสุขใจเมื่อมีชีวิตอยู่และตายแล้วจะมีความสุขฉันฝันแล้วฉันก็รู้สึกตัวคิดว่านี้เป็นอารมณ์ของสมถะผสมวิปัสสนาญาณการกำหนดรู้ ว่าจะตายและจะสบายเมื่อตายแล้วเป็นมรณานุสติ ในสมถกรรมฐานการรู้สภาพของทรัพย์สินและร่างกาย สลายตัวเป็นอนัตตาตามอารมณ์วิปัสสนาฉันฝันแล้วฉันชอบใจเธอชอบหรือไม่ชอบก็ตามใจพวกเธอ ฝันรอบสอง เมื่อฉันรู้ตัวตามอำนาจของภวังค์คำว่าภวังค์นักศึกษาทางใจ ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนกันอยู่มากที่เข้าใจถูกก็มาก ที่เข้าใจคลาดเคลื่อนก็คือคิดว่าอารมณ์เคลิ้มคล้ายหลับเป็นภวังค์เข้าใจอย่างนี้ไม่ถูกภวังค์เป็นศัพท์ที่หมายถึงรู้ตัวตามอารมณ์เดิมคือตื่นนั่นเองตื่น จากหลับตื่นจากคิดตื่นจากหลงผิด มันก็ตื่นเหมือนกันนักสมาธิต้องเรียกสมาธิตกไปอารมณ์คืนสู่สภาพปกติอาการเคลิ้ม เป็นอาการหลับในสมาธิไม่ใช่เป็นภวังค์เมื่อฉันรู้ตัวตามอำนาจของภวังค์ แล้วฉันก็คิดถึงความฝันใคร่ครวญหาความจริง เห็นว่าฝันมีประโยชน์ก็เลยถือเป็นอารมณ์พอเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเศษก็หลับตามประสาคนแก่เจ้าอารมณ์ถึงเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีฉันตื่นตามปกติฉันใคร่ครวญชีวิตฉันตามปกติของลิงเจ้าอารมณ์เมื่อใคร่ครวญอารมณ์ปลดพอใจแล้วเห็นใจไม่มีสีจิตตานุปัสสนากรรมฐานเขาดูจิตในจิตด้วยอำนาจสมาธิใครทำได้เห็นเองทำไม่ได้ก็เป็นเรื่องของคนลิงป่าไม่เกี่ยวฉันก็เริ่มจับอานาปานุสติรวมกับอุปสมานุสติอนุสติแบบนี้พวกสามลิงสามสัตว์ดิรัจฉานคล่องเพราะหลวงพ่อปาน สอนเสียจนมีอารมณ์เป็นปกติไม่มีอะไรเป็นของหนักเลยเมื่อฉันใคร่ครวญพระนิพพานตามกำลังของอานาปานุสติช่วยประคับประคองอาการเคลิ้มก็ปรากฏเมื่อมีอาการเคลิ้มปรากฏฉันก็ฝันรอบที่สองคราวนี้ฝันว่าฉันลอยไปบนอากาศไปพบพระที่นิพพานท่านเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อไปไหว้กราบท่านท่านบอกว่าคุณจงตามฉันมาแล้วท่านก็เดินนำหน้าฉันเดินตามหลังไปถึงวิมานหลังหนึ่งมีอาคารสามหลังมีหอระฆังตั้งอยู่ข้างหน้ามีพื้นเป็นแก้วสวยวิมานก็สวยมากพระท่านนั่งที่หอระฆังฉันนั่งข้างล่างตรงหน้าท่านฉันนั่งพนม มือพระท่านสวยเหลือเกินสว่างไสวมากท่านบอกว่าวิมานหลังนี้เป็นวิมานของคุณเพราะผลที่สร้างวัดสร้างที่สาธารณประโยชน์คุณชักชวนชาวบ้านทำเขาก็พลอยมีวิมานไปตามๆกันแต่ที่นี่เป็นวิมานของคนมันสวยงามมากพราวๆทั้งหลังแม้แต่พื้นที่เดินก็ดีกว่าห้องนอนฉันในชาติปัจจุบันอย่างเทียบกันไม่ได้ท่านเตือนว่าคนตัวคุณใสเหมือนเพชรฉันก็มองตัวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่แก่เหลาเย็นเหมือนที่กำลังคุยอยู่นี่ฉันได้ชอบใจตัวฉันมาก มีรัศมีสุขสว่างมากท่านบอกว่าที่นี่คนเคยมาแล้วจำได้ไหมมองมามองไปก็จำได้ว่าเมื่อตายวาระที่สามเคยมาจริงท่านชี้ให้ดูท่อนไม้สิ่งไทยก็จำได้เรื่องนี้เอาไว้พูดกันละเอียด เมื่อถึงตอนตายวาระที่สามแล้วท่านบอกว่าคุณจะเอาแก้วมณีหรือเพชรสีน้ำมันก๊าซไปคลุกเปลือกตมเพื่ออะไรคุณมองดูคนที่หลงอยู่ในกามคุณท่านพูดแล้วท่านก็ชี้มาที่เมืองมนุษย์ เห็นสกปรกโสโครกน่าเสียเสียท่านว่ามันมีสภาพเป็นทุกๆคนมีแต่ความเร่าร้อนมีความทุกข์ประจำร่างกายก็โสโครกจิตใจก็ไม่สะอาด ปรารถนากามารมณ์หมายถึงการหลงในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสไม่ใช่อารมณ์ใคร่เพื่อร่วมความรักอย่างเดียวคำว่ากามแปลความใคร่คำว่าอารมณ์มีคำเต็มว่าอารมณ์แปลว่าความคิดคนที่คิดว่ารูปสวยทนทานไม่เปลี่ยนแปลงเสียงเพราะเพราะฟังแต่เสียงประจบเอาใจลืมฟังเสียงแบบกลิ่นหอมคือดมแต่ที่หอมตรงที่เหม็นแกไม่ยอมดมรสอร่อยดูกันตรงที่อร่อยของร้อนยังไม่บูดไม่เน่าตอนที่บูดเน่าจริงๆแกไม่ดื่มไม่กินสัมผัสถูกต้องก็เลือกแต่ตอนที่นุ่มนวลแข็งแรงตอนเหลาเหยไม่มีใครสนใจท่านว่าพวกที่ หลงไหลในกามารมณ์มีสภาพเหมือนคนที่ถูกขังในเรือนจำ ต้องถูกลงโทษทรมานด้วยประการทั้งปวงมีกิเลสตัณหาเป็นผู้บัญชาการลงโทษตามกฎของกรรมชั่วที่หลงเพ้อละเมอฝันว่ามันเป็นของดี ทำไปแล้วเขาก็ลงโทษจงอย่าเมาชีวิตเลยคุณอารมณ์ใดที่เคยมาที่นี้ได้เมื่อสิบห้าปีมาแล้ว เธอจงรักษาอารมณ์นั้นให้ปกติเธอจะไม่มีทางได้รับทุกอย่างชาติปัจจุบันอีกฝันเท่านี้แล้วฉันก็รู้สึกตัวพอใจไหมลูกหลานถ้าพอใจ ก็จำไว้คิดไม่พอใจก็ตามใจต่อไปนี้ฟังเรื่องหลวงพ่อปานกันต่อไป พบโขลงช้างที่สระบุรี การธุดงค์ของหลวงพ่อปานมีมากวาระด้วยกันจะคัดมาแต่ตอนที่เห็นว่า ควรคุยกันเล่นเท่านั้น ที่นำมาคุยสู่กันฟังนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะร่วมทางกับท่านทุกครั้งที่ไม่ได้ร่วมทางก็มีทราบจากท่านพูดให้ฟังในที่ประชุมท่านออกธุดงค์ตามแบบฉบับของพระพุทธเจ้าตามที่ท่านมหากัสสปะนำไปปฏิบัติเป็นปกติท่านไม่เที่ยวปักกลดตามข้างโสเรือนตามข้างตลาดกลางใจเมืองหลวงทุตมอแบบนี้ควรเรียกว่าธุดงค์ทำลายพระพุทธศาสนาหรือเรียกตามภาษาฉันว่าธุดงค์จันไรรับเงินรับทองรับของมีราคาก็ได้สร้างความเสื่อมเสียให้แก่พระพุทธศาสนาช่างไม่มีใครดูแลว่ากล่าวกันเสียบ้างเลยปล่อยให้โรคตาลิงอยู่ได้ท่านสมาทานกับหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมออำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระอุปัชฌาย์ของท่านเมื่อสมาทานคำว่าสมาทานคือขอเรียนวิธีปฏิบัติตนเมื่อขณะไปธุดงค์เมื่อสมาทานแล้วท่านก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปพระพุทธบาทสมัยนั้นหารถยนต์เรือยนต์ที่ไหนมีต้องใช้รถเท้าหรือถอกกันทั้งนั้นเมื่อเข้าเขตสระบุรีท่านเห็นป่าแห่งหนึ่งว่าทุ่งว่างประมาณร้อยไร่เห็นหมู่บ้านไกลจากทุ่งประมาณสองกิโลเมตร ท่านเป็นหัวหน้ามีพระติดตามมาอีกสี่องค์ รวมเป็นห้าองค์ทั้งท่านสมัยนั้นถ้าออกธุดงค์อย่างมากไม่เกินชุดละห้าองค์ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้ลำบากชาวบ้านที่จะสงเคราะห์เมื่อท่านเห็นเหมาะท่านสั่งพลทัดปักกลดตามระเบียบของธุดงค์เมื่อปักกลดแล้วจะมีอันตรายขนาดไหนก็ตามจะถอนกลดหนีไม่ได้ต้องยอมตายเพื่อทำเสมอเมื่อท่านจะปักกลดท่านเลือกชัยภูมิที่ท่านเห็นว่าเหมาะสมคือเลือกเอาปากทางที่ออกมาจากป่ามีทางเดินออกจากป่าทางเดียวตรงนั้นมีแอ่งน้ำแต่แห้งแล้วท่านปักกลดตรงแอ่งกลดของท่านคลุมปากแอ่งน้ำทุกองค์ต่างปักกลดเสร็จพอเรียบร้อยชาวบ้านที่เป็นเจ้าของที่ในป่าที่มองเห็นมีบ้านประมาณสี่หลังคาเรือนเมื่อเขามองเห็น เห็นสีเหลืองก็ทราบว่าเป็นพระมาปักกลดต่างก็พากันออกมานำน้ำตาลน้ำดื่มมาถวายเมื่อพระฉันครบแล้วเขาก็บอกว่าที่ทุ่งนี้มีโขลงช้างอยู่หนึ่งโขลงมันอาศัยอยู่ในป่านี้มันออกมาแล้วว่าเสมอพระที่มาปักกลดทุ่งนี้ตายเพราะช้างหลายองค์แล้วเขาขอให้ถอนกลดไปปักใกล้บ้านเขาจะได้ไม่มีภัยถ้าหากมีก็จะได้ช่วยทันหลวงพ่อท่านรักทำวินัยยิ่งกว่าชีวิตท่านบอกว่าเมื่อปักกลดแล้วถอนไม่ได้ถ้าจะมีอันตรายถึงตายก็ยอมเพราะมาเพื่อตายกับธรรมไม่ใช่มาแสวงหาความสุขทางกายชาวบ้านจะอ้อนวอนเท่าไรท่านก็ยืนยัก นอกระเบียบพวกเขาก็จนปัญญาเมื่อเขาหวังดีแต่ไม่มีผลต่างก็สั่งว่าถ้าบังเอิญช้างออกมาให้ข้อฝาบาทเขาจะรีบมาช่วยเมื่อเวลาใกล้ค่ำเขาก็พากันกลับก่อนกลับแสดงความห่วงใยมากเมื่อชาวบ้านกลับพระก็ต่างเข้าเจริญกรรมฐานตามความสามารถของตนเวลาผ่านไปประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาปรากฏว่าฝูงช้างออกมาจากป่าจริงๆเมื่อพระจะเจริญกรรมฐานท่านสั่งให้ตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ให้เป็นฌานให้แผ่เมตตาไปทั่วจักรวาลแล้วจึงพิจารณาตามอารมณ์วิปัสสนาหรือภาวนาตามแบบสมถะท่านมีอาวุธของท่านครบทุกองค์พระต่างใช้พรหมวิหารเป็นหลักเมื่ออารมณ์สบายก็ทรงฌานตามปกติมันเป็นเรื่องกล้วยๆสำหรับพระธุดงค์สมัยนั้นเมื่อฝูงช้างปรากฏมีช้างตัวใหญ่ประเภทสีดอช้างงาสั้นตัวใหญ่มากออกมาก่อนช้างตัวอื่นมายืนคร่อมกลดหลวงพ่อปานไว้ด้วยท่านปักกลดปากทางออกพอดีช้างตัวอื่นเมื่อจะออกมาต่างก็ต้องเบียดช้างตัวใหญ่ออกมาแล้วเดินไปตามทางเฉยๆไม่มีใครสนใจกลดท่านเลยเมื่อโขลงช้างตัวปกติออกไปหมดแล้วช้างตัวเอกจอมเกเรมาล่าสุดชาวบ้านเรียกมันว่าไอ้เกเพราะงามันบิดเกไม่ตรงอยู่ข้างหนึ่งพ่อเกพระเอกของโขลงออกมาคำว่าโขลงเป็นศัพท์ที่เรียกแทนฝูงช้างถ้าสัตว์อื่นเขาเรียกว่าฝูงแกเบียดช้างในฝูงออกมาแล้วแกเดินแบบคนเกตอนนั้นเป็นตอนข้างขึ้นเดือนสว่างมากเพราะใกล้กลางเดือนพระเห็นช้างถนัดทุกเชือกคำว่าเชือกแทนคำว่าตัวในเกเมื่อเดินมาถึงทุ่งกว้างแทนที่แกจะเดินเข้าป่าตรงข้ามอย่างเชือกอื่นแกก็เริ่มวางท่าทางเกของแกออกมาเมื่อแกเหลียวซ้ายและขวามองเห็นกลดพระธุดงค์ที่ปักอยู่เป็นระยะแกมองด้วยใจที่ไม่เป็นมิตรแล้วก็วิ่งเข้าใส่กลดหลวงพ่อทันทีท่านบอกว่าตอนนั้นฉันมีอารมณ์เป็นปกติฉันคิดถึงพระโพธิญาณเป็นอารมณ์คิดว่าตายเมื่อไหร่ฉันก็จะสบายคือไปนอนรอเวลาที่ชั้นดุสิตท่านบอกว่าท่านไปของท่านเป็นปกติจนมีอารมณ์รักชั้นดุสิตเป็นกำลังใหญ่และพอใจพระโพธิญาณยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเจ้าแก่วิ่งเข้ามาท่านบอกว่าท่านไปนอนดูมัน อยู่ชั้นดุสิตแบบนี้จะหวาดหวั่นอะไรสำหรับพระที่ไปด้วยท่านบอกว่าฉันมองดูใจเขาทุกองค์เขาเอาใจจดจ่อพระนิพพานทุกองค์ฉันเลยสบายใจที่ฉันมีเพื่อนไม่เสียทีที่ร่วมทางกันมาเมื่อเจ้าเกวิ่งมาใกล้กลดท่าน พอได้ระยะวงเจ้าสีดอที่ยืนคร่อมกลดท่านอยู่เจ้าสีดอก็เอามือเหวี่ยงเจ้าเกเข้าสามปับแต่ละทีเจ้าเกสุนหัวเกือบทิ่มดินเมื่อหวดเข้าสามทีแล้ว ก็จับงาเจ้าเกบิดท่านว่าที่งามันเกคงจะเป็นเพราะอานิสงส์เกเรของมันที่ถูกนายของมันจับงาบิดนั่นเองเมื่อถูกบิดงาเจ้าเกก็เสียหลักล้มลงอย่างแรงเมื่อนายมันปล่อยปรากฏว่าหมดแรงเดินอย่างช้างสิ้นกำลังเข้าป่าตรงข้ามไปเมื่อเจ้าเกไปแล้วสักครู่นายมันเดินวงเวียนสักพักใหญ่เห็นพระไม่มีอันตรายไม่มีใครมารบกวนแล้วก็หันมาทางกลดพระคุกเข่าลงชูงวง ขึ้นทำท่าเหมือนจะไหว้แล้วก็ต่างโผลงช้างลูกน้องไปท่านบอกว่าสงสัยว่าช้างตัวนี้จะเป็นช้างพระโพธิสัตว์ท่านสงสัยหรือท่านรู้ก็ไม่ทราบเพราะถ้าพระองค์ไหนดีท่านมักจะใช้คำว่าสงสัยเสมอ เมื่อเช้าไปแล้วพระธุดงค์ยังไม่หมดภัยไม่ใช่เสือหรือหมูมารบกวนคราวนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติพระจันทร์ที่กำลังส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้าดีๆมีดาวล้อมดูสวยสดงดงามในราตรีนั้นเพียงช่วงเวลาที่ช้างไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอากาศก็มืดเอาเฉยๆมืดจนมองไม่เห็นแสงเดือนและดาวท้องฟ้าเริ่มต่ำหยาดน้ำเริ่มไหลลงจากฟากฟ้ามันมาแบบไม่คอยใครต่างคน ต่างแย่งกันมาพระมีระเบียบว่าปักกลดแล้วถอนไม่ได้ยอมตายกับทำเมื่อช้างไปฝนมาคราวนี้เจ้าสีดอยอดเมตตาไม่มาช่วยแล้วด้วยตัวเองก็อาจจะกำลังหนีฝนฝนกระหน่ำชนิดลืมหูลืมตาไม่ขึ้นพระนั่งไม่ได้ต้องยืนในกลดออกก็ไม่ได้ขณะที่ยืนปรากฏว่าพระลูกน้องปักกลดบนพื้นดินปกติน้ำท่วมขึ้นมาถึงเข่าส่วนหลวงพ่อเองท่านว่าแอ่งมันลึกกว่าพื้นดินประมาณหนึ่งศอกน้ำขึ้นมาถึงหมอโคนขากว่าฝนจะหายก็ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงโดยประมาณเมื่อฝนหายแล้วพื้นแผ่นดินไม่แห้งพระทุกองค์ต่างก็เอาบาตรมารองนั่ง ตามตามกันรุ่งเช้าชาวบ้านมาแต่เช้าเห็นพระไม่ตายเพราะไอ้เกต่างพากันเลื่อมใสมากเมื่อเห็นพระเปียกไม่มีผ้าแทน ก็เอาผ้าพื้นผ้านุ่งผู้ชายนุ่งแทน จนกว่าผ้าเดิมจะแห้งเมื่อจำเป็นนุ่งได้พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตชาวบ้านห้าหลังคาเรือนเลื่อมใสท่านขอให้อยู่โปรดสามวันเมื่อจะจากไปเขาขอของป้องกันเจ้าเกท่านให้คาถาบทใหญ่และสำคัญที่สุดไว้คาถาบทนั้นว่าดังนี้พุทโธก่อนภาวนาขอให้นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าก่อนและแผ่เมตตาถึงเจ้าเกประกาศเป็นสัมพันธไมตรีกันไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้วจึงภาวนาคาถาปีต่อไปท่านผ่านไปต้องปักกลดที่นั่นทุกปีด้วยเขาขอร้องปรากฏว่าคาถาของท่านได้ผลเขาพากันบอกว่า นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เจ้าเกไม่เคยอาละวาดเลยในกาลก่อนเคยทำลายฟ้อนข้าวและทรัพย์สินเห็นคนก็ไล่แทงไม่ได้คาถาแล้ว มันมามันก็ไม่อยากมองเดินก้มหน้าก้มตาไปเฉยๆ ผลนี้มาจากไหนใครทราบบ้างถ้าไม่ทราบจะบอกให้ มาจากเมตตาบารมีพระพุทธานุสติกรรมฐานอย่างไรเล่าวันนี้พักเท่านี้นะวันต่อไปฟังใหม่เรื่องธุดงค์ยังไม่จบ หลวงพ่อปานไหว้พระพุทธบาท วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ วันนี้ฉันไม่ได้นอนฝันคงไม่เสียเวลาเล่าเรื่องของหลวงพ่อปานตามที่ลูกหลานอยากรู้เรื่องมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าอย่ามัวเล่นสำนวนกันเลยฉันเป็นคนแก่ใจร้อนด้วยทราบว่าเวลาตายใกล้เข้ามาเต็มที่มีอะไรพอระบายได้ก็จะรีบระบายที่เป็นวิสัยพูดเพราะถ้าพูดไปลูกหลานจะลงนรกก็จะงดไม่พูดเพื่อความสุขของลูกหลานเมื่อหลวงพ่อปานและคณะของท่านมีใครบ้างไม่บอกให้ทราบเพราะเรื่องข้างหน้าหนักคนที่ร่วมทางยังไม่ตายก็มีจะสร้างความหนักใจให้ท่านเมื่ออำลาคณะท่านสาธุชนผู้ทรงความดีมีเม ต่อตาแด่พระสงฆ์จริงๆไม่ใช่พระสงฆ์ที่ธุดงค์ปลอมแล้ว ท่านก็มุ่งเข้าเขตพระพุทธบาททางของพระธุดงค์ที่ผ่านเข้าพระพุทธบาทสมัยนั้นไม่มีทางรถใช้ทางเกวียนหรือทางเดินเท้าของชาวบ้านเรื่องทางของงดเพราะไม่มีความสำคัญเมื่อเข้าพระพุทธบาทแล้วต่างก็นมัสการตามปกติของนักบุญเวลาที่เข้านมัสการไม่ตรงกับเทศกาลนมัสการพระพุทธบาททั้งนี้หลวงพ่อท่านให้ความเห็นว่าการมานมัสการในงานเทศกาลคนแย่งกันไหว้อารมณ์ตั้งมั่นน้อยมาไหว้แบบนี้เงียบสงัดอารมณ์เยือกเย็นมีปิติโสมนัสดีกว่าไหว้ในงานเทศกาลมากเมื่อเวลายังไม่ได้ ก็ค่ำหรือเวลามากท่านก็คุยเรื่องพระพุทธบาท ให้คณะที่ร่วมทางไปด้วยฟังท่านว่าประวัติที่เขาเขียนจะเขียนว่าอย่างไรอย่าคำนึงถึงทุกองค์จงใช้หลักวิชาสามใช้ให้เป็นประโยชน์คำว่าวิชาสามหมายถึงอภิญญาเล็กคือมีทิพยจักษุญาณและปุพพเพนิวาสานุสติญาณสำหรับทิพยจักษุญาณมีผลงานขยายออกมีชื่อต่างๆดังนี้ ทิพยจักษุญาณเป็นญาณแม่บทญาณที่มีผลจากทิพยจักษุญาณคือธรรมทิพยจักษุญาณได้อย่างเดียวญาณต่างๆเหล่านี้ ติดตามมา คือ ก็จุตุปาตญาณรู้ว่าคนและสัตว์ที่ตายแล้วไปเกิดที่ไหนคนและสัตว์ที่เกิดมาในปัจจุบันมาจากนรกสวรรค์หรือมาจากพรหม ขอเจโตปริยานรู้อารมณ์คนและสัตว์ตามความรู้สึกของอารมณ์ ข้อที่ตั้งสยานรู้เรื่องที่ล่วงมาแล้วกี่ชาติก็ได้ ข้อระฆังอนาคตตังสยานรู้เรื่องที่จะมีต่อไปกี่ชาติก็ได้ มอปัจจุบันนังสยานรู้เรื่องในปัจจุบันว่าคนสัตว์เทวดาพรหมสัตว์นรกเปรตอสุรกายกำลังทำอะไรอยู่สบายหรือมีทุกข์ จยถากามุตยานรู้ผลของความสุขความทุกข์ของคนสัตว์เทวดาพรหมสัตว์นรกเปรตอสุรกายที่มีสุขมีทุกข์อยู่ในปัจจุบันเพราะความดีความชั่วอะไรให้ผลความดีหรือความชั่วในอดีต หรือปัจจุบันให้ผลชอปุเพนวสานุสติญาณระลึกชาติที่ล่วงมาแล้วได้ ตามที่พูดมานี้เพียงสองในวิชาสามเท่านั้น ส่วนอีกข้อหนึ่งคืออาสวัคยญาณการทำกิเลสให้สิ้นไปยังไม่ใช้ในเวลานี้หมายถึงเวลาที่ท่านไปธุดงค์กันเข้าใจว่า ขณะไปธุดงค์ยังคงไม่มีใครบรรลุอรหันต์แต่คณะที่ร่วมทางคงทรงญาณตามที่กล่าวมาแล้วคล่องตัวทุกองค์เมื่อท่านบอกว่าทุกองค์จากงออย่าอาศัยประวัติเพราะคนเขียนประวัติเอาแน่นักไม่ได้เพราะเขียนตามความคิดว่าอาจจะเป็นตามนั้นก็ได้ให้ใช้ญาณที่มีตามลำพังอารมณ์จะได้ไม่ก่ออุปาทาน ท่านให้เวลาคนละสามนาทีแล้ว ต่างคนต่างให้เขียนตอบท่านว่ามีอะไรสำคัญท่านทำแบบนี้เป็นการซักซ้อมคณะของท่านให้คล่อง ในการใช้ญาณทุกองค์เมื่อรับบัญชาไม่มีใครกล้าหลับตาด้วยเขาคล่องทั้งลืมตาและหลับตาลืมตาดูเหมือน จะคล่องกว่าหลับตาสีตาก็หยิบกระดาษที่ติดตัวไปออกมาเขียนตรงกันว่าที่นี่มีความสำคัญทางพุทธศาสนาจริงนอกจากมีรอยพระพุทธบาทที่ไม่ปลอมซ่อนอยู่ใต้รอยพระพุทธบาทเทียมที่ท่านสร้างคลุมของเก่าไว้แล้วยังมีพระบรมสารีริกธาตุที่พระอรหันต์ท่านนำมาบรรจุไว้อีกองค์เมื่อทุกองค์ส่งหนังสือถวายท่านท่านอ่านแล้ว ก็ยิ้มกล่าวว่าพวกเธอพอใช้ได้แต่ยังไม่ดีแท้เอาเท่านี้พอคุ้มตัวได้คืนนี้มาพิสูจน์ความจริงกัน ที่พวกเธอว่ามีพระบรมสารีริกธาตุพระบรมธาตุมีที่ไหน ต้องมีปาฏิหาริย์ที่นั่นเอาละสิท่านเกิดจะซ้อมความสามารถของญาณด้วยการพิสูจน์ปาฏิหาริย์ทุกคนใจระทึกอยากเห็นพระบรมสารีริกธาตุแสดงปาฏิหาริย์หลวงพ่อท่านกำชับว่าอย่ามีอารมณ์อยากจนเป็นอุทธัจจกุกกุจจะคืออารมณ์พุ่งเกินพอดีจิตไม่เป็นสมาธิพระท่านจะไม่โปรดจงรักษาอารมณ์ให้สงบเป็นปกติดำรงฌานเป็นปกติมีอารมณ์วิปัสสนาเป็นอารมณ์หวังพระนิพพานเป็นที่ไปชีวิตเธอและฉันอาจจะตายก่อนแสงจันทร์ที่มองเห็นในค่ำวันนี้ก็ได้เรามีอันตรายรอบตัว อันตรายจากสัตว์ร้ายอันตรายจากคนพาลและอันตรายจากลมปราณที่มันอาจจะเกิดหยุดหมุนเวียนเสียเมื่อไรก็ได้เมื่อมันหยุดเราก็ตาย ตายแล้วจะไปไหนถ้ามีอารมณ์ฟุ้งซ่านอาจไปอบายภูมิ ได้คนรักษาสมาธิมีเมตตาและอารมณ์วิปัสสนาที่ไม่มีอารมณ์กอบปล่อยชีวิตปล่อยทรัพย์สินปล่อยญาติพวก้องบิดามารดาคิดว่า เราไม่มีอะไรแม้แต่ร่างกายมันก็กำลังจะพังโลกนี้เป็นทุกเทวโลกพรหมโลกก็ไม่สิ้นทุกข์พระนิพพานเท่านั้นจะทำให้สิ้นทุกข์ปลดเสียให้หมดอยู่อย่างคนมีความสุขเรื่องปาฏิหาริย์ของพระบรมธาตุเป็นภาระของฉันพวกเธอยังมีกำลังอ่อนเชิญท่านอาจไม่ปรากฏขอให้เธอจงปล่อยให้เป็นภาระของฉันโน่นต้นไม้ใบไม้ที่กำลังร่วงโรยหรือสดใส จงไปพิจารณา ให้เป็นวิปัสสนาญาณวิปัสสนาไม่ใช่กดแต่ตำราจงหาของจริงมาใคร่ครวญวิปัสสนาท่านให้ดูของจริงไม่ใช่ตัวทันตาดูแต่ตำราแล้ว ก็ติดตำราแจกของจริงไม่ใช่จะได้อะไรเป็นที่พึ่งท่านว่าแล้ว ท่านก็ขับคณะของท่านให้หาที่พักตามสบายต่างคนต่างอยู่ห้ามรวมกันตั้งแต่สององค์ขึ้นไป ตอนนี้หลานๆแปลกใจไหมทำไมหลวงพ่อปานเตือนพระของท่านอย่างนั้น ที่เตือนไม่ให้คำนึงถึงพระบรมธาตุเพราะอารมณ์อยากเป็นนิวรณ์ที่กั้นความดีคือตัวทำลายสมาธิอยากดีอยากชั่วก็ช่างเถอะต้องหยุดอยากธาตุขึ้นอยากอารมณ์ก็พึ่งหาอารมณ์สงัดไม่ได้แล้วท่านสอนให้มีอารมณ์เมตตามีวิปัสสนาโลกและหลานคงจะเห็นว่ามีอารมณ์คราวเดียวหลายอย่างพร้อมกันเหมือนพ่อครัวหุงข้าวเราต้องการผลคือข้าวที่สุกแล้วแต่ขณะหุง ต้องมีเตามีเชื้อเพลิงมีเพลิงมีหม้อมีน้ำมีอุปกรณ์สำหรับเช็ดน้ำมันต้องมีพร้อมกันจึงจะมีข้าวสุกได้จะมีอาย ลำบากสำหรับพ่อครัวถ้าได้รับคำสั่งให้หุงข้าวด้วยอุปกรณ์มีครบแล้ว และคล่องในการหุงดีแล้ว เรื่องพระคณะของหลวงพ่อก็เหมือนกันท่านทำจนไม่มีความรู้สึกหนักจะมีอะไรลำบากลูกและหลานที่นั่งรับฟังถ้าอยากดีตามนี้ก็ลองดูบ้างก็ดีไม่เสียผลประโยชน์แต่อย่าหวังผลเร็วนักน่าจะเสียเรื่ององค์เอาผลอะไรไม่ได้ทำไปด้วยความเต็มใจเชื่อผลทำตามที่ท่านแนะนำความดีที่เป็นความดีไม่ใช่ดีปลอมจะเข้าถึงอย่างไม่มีอะไรหนัก และคงจะแปลกใจที่ท่านไม่สอนวิชาธรรมพระธรรมตะกรุดแจกเวลาไปธุดงค์เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสพระธุดงค์ท่านตัด แล้วท่านไปเอาดีกันท่านไม่เอาเลวกันแต่สมัยนี้ท่านคงพากันคิดว่า ถ้าได้ทรัพย์ได้ของมีค่ามีคนรับปวารณาเวลาธุดงค์เป็นของดีกระมังจึงเห็นธุดงค์แบบมอญแปลงมากเหลือเกินเพราะอุปัชฌาย์ควรเตือนสัตธิวิหาริก และอันเตวาสิกเสียบ้างอย่าทำตนเป็นเต่าใหญ่ไข่กระใบใหม่เหลียของตนบ้างเลยจะกลายเป็นต้นต่อทำลายความดีของพระพุทธศาสนาไป ปาฏิหาริย์พระบรมธาตุ เมื่อเวลาใกล้ค่ำคณะห้าธุดงค์มีหลวงพ่อปานเป็นประมุขตะก็หาที่ปักกลดตามที่ตนเห็นสมควรเมื่อปักกลดเสร็จทำวัดสวดมนต์ตามระเบียบของพระที่เดินไปหาที่ตายเพราะอยู่วัดสบายกว่าท่านเดินไปกันอย่างชนิดไม่ทราบว่าอาหารมื้อหน้าหรือมื้อนี้จะมีที่ไหนไม่มีใครสนใจเรื่องอาหารเพราะคิดว่าตายเดี๋ยวนี้ไปนิพพานเดี๋ยวนี้ไปนิพพานดีกว่าอยู่เป็นพระกินข้าวเมื่ออารมณ์ทุกกอท่านเป็นอย่างนี้นอกจากหลวงพ่อปานท่านปรารถนาพระโพธิญาณอย่างเดียวแต่ท่านก็มีชั้นดุสิต เป็นที่ไปเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วสมัยก่อนท่านสอนไปนิพพานฌาน หาไม่ใช่โตแล้วเรียนและแต่ท่านหวังผลแน่นอน ถ้ามีอารมณ์ถึงสวรรค์ชั้นกามวจรท่านก็สอนให้ไปชั้นที่ตัวมีวาสนาถึงเป็นประจำวันเพื่ออารมณ์จะได้ผูกพันเมื่อตายอารมณ์จะแจ่มใสมีที่ไปแน่นอนหรือท่านองค์ใดไปพรหมตามกำลังฌานได้ท่านก็ไปขอองค์ท่านเป็นประจำพวกที่เบื่อสวรรค์กามวจรหรือพรหมมีอารมณ์ถึงพระนิพพานถ้าได้มโนมยิทธิต่างก็ไปนอนนิพพานเป็นปกติตอนนี้พวกนักธรรมอาจจะสงสัยว่านิพพานนี้สูญนี่เจ้าประคุณไปนอนกันได้อย่างไร เอาอย่างนี้นะขอตอบแบบนักเทศก่อนเพราะนักธรรมเป็นพวกนักเทศเมื่อนิพพานศูนย์เรามี อารมณ์ถึงนิพพานได้และได้มโนมยิทธิเราก็ไปนอนมันที่ศูนย์ ตามที่เราเข้าใจมันจะศูนย์แบบหมดไปเหมือนกระดาษเผาไฟหรือศูนย์จากอำนาจกิเลสตัณหาก็ตามใจเถิดนอนมันตรงนั้นและที่นี่ถ้าตอบอย่างนักปฏิบัติตามลำดับคำสอนก็ไม่มีอะไรยากเราไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้ทำไมจะไปนิพพานไม่ได้ถ้าอารมณ์เราละเอียดพอที่จะเข้านิพพานได้ถ้าสงสัยเชิญทำให้ถึงจะหมดสงสัยเองนักปฏิบัติต้องค้นคว้าด้วยการทำจริงไม่ควรยึดอุปาทานที่ได้ยินได้ฟังมาเป็นหลักถ้าคิดอย่างนั้นไม่มีทางถึงอะไรเลยคุยฟุ้งไปเสียนานลูกหลานคงอยากฟังเรื่องพระบรมธาตุแสดงปาฏิหาริย์กันแย่แล้วฉันมันคนแก่ลงได้บ่นอะไรแล้วก็มักจะบ่นและเสมอพวกลูกหลานจงจำไว้เมื่อเวลาที่เธอแก่ลงมากแล้วอย่างไหนที่ฉันทำไว้หรือคนแก่คนอื่น ทำไว้เห็นว่าไม่ดีจงอย่าลอกแบบไปทำจงเป็นคนแก่ที่ทรงอารมณ์ปกติดีกว่าเป็นคนแก่ที่เป็นคนแก่ที่บ่นอย่างฉันฉันคงรักพระพุทธศาสนามากไปกระมังเรื่องของฉันเองไม่ใคร่บ่นแต่เห็นใครทำให้พระศาสนาผันแปรฉันอดบ่นไม่ได้ท่ารำคาญจงคิดว่าเราฟังเสียงลิงของหลวงพ่อบ่นให้ฟังก็แล้วกันและจงภูมิใจที นะฟังเสียงสัตว์เดรัจฉานรู้เรื่องคงจะโก้กว่าคิดว่าฟังเสียงตาแก่บ่น เมื่อยามค่ำมาถึงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาอากาศกำลังสบายท่านเรียกพระเข้าประชุมให้ทุกองค์ทรงพุทธานุสติกรรมฐานจนอารมณ์ทรงฌานตามความพอใจของท่านท่านโปรดของท่านรู้ไม่ต้องมานั่งถามให้ลูกศิษย์โกหกอาจารย์เมื่อท่านพอใจแล้วท่านสั่งให้ทุกคนถอนออกจากฌานตั้งอารมณ์อยู่อุปจารสมาธิเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติของพระชุดนั้นเมื่อทุกองค์เข้าอุปจารสมาธิพร้อมแล้วท่านเปล่งวาจาดังๆว่าด้วยข้าเคยบำเพ็ญบารมีมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ถ้าการบำเพ็ญบารมีนี้จะเป็นปัจจัยให้ข้าได้บรรลุพระโพธิญาณในอนาคตแล้วขอสมเด็จองค์ข้า พระประทีปแก้ว สัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดแสดงปาฏิหาริย์ให้เป็นมหัศจรรย์จะเป็นปาฏิหาริย์อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ได้ตามแต่พระพุทธองค์จะทรงเมตตาเพื่อปลุกฝังศรัทธาของพระที่ร่วมเดินทางมาณบัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าข้าแล้วท่านก็เข้าสมาธิบรรดาลิงหน้าพับพาทั้งหลายก็เข้าสมาธิบ้างเรียกกันตามภาษาชาวบ้านว่าพยายามขี้ตามช้างเมื่อเห็นช้างขี้ลิงก็ขี้บ้างแต่ทว่าจะขี้ก้อนเท่าช้างหรือไม่ไม่สำคัญขอให้อย่างช้างได้ก็แล้วกันเมื่อต่างคนต่างขี้ตามช้างเวลาผ่านไปไม่ถึงสองนาทีก็ปรากฏ เป็นดวงดาวดวงใหญ่ประมาณว่าผ่าศูนย์กลางสักสองร้อย เซนกว่าใหญ่เหลือเกินขึ้นมาจากยอดเขาที่พระพุทธบาทมีสามดวงด้วยกันมีแสงสว่างมาก หลวงพ่อปานมีคำสั่งให้บรรดาลิงหน้าพับพลาทั้งหลายลืมตาชมพระพุทธบารมีดวงดาวดวงนั้น ตั้งอยู่ที่ยอดเขานานประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ลอยวนรอบเขาสามรอบแล้วมาตั้งอยู่ที่พระพุทธบาทนานประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยๆเริ่มไปที่เดิมอย่างช้าๆหลวงพ่อปานท่านกราบพวกลิงหน้าทับพลาก็กราบกราบด้วยอารมณ์ปิติชุ่มชื่นเมื่อดวงดาวหายเข้าที่เดิมหลวงพ่อสั่งเจริญพุทธานุสติตลอดเวลาที่ตื่นอยู่ลูกหลานทั้งหลายพระที่ไปคราวนั้นแต่ละ พระท่านบอกว่าเกิดธรรมปิติบอกไม่ถูกตลอดคืนไม่มีใครหลับอารมณ์โพลงตลอดคืนอารมณ์สมถะและภาวนาแจ่มใสกว่าที่เคยทำมาแล้วหลายเท่า เชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างไม่มีอะไรสงสัยเชื่อมั่นในหลวงพ่อปานว่า ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีแก่กล้าจริงความเชื่อสองประการนี้เป็นผลใหญ่ทำให้ไม่มีใครหลับเมื่อไม่หลับก็ต้องออกเที่ยวเป็นการสร้างความเพลิดเพลินให้แก่อารมณ์การเที่ยวไม่ได้เที่ยวป่าด้วยเกรงว่าเสือจะอ้วนเร็วเกินไปสถานที่เที่ยวก็คือกามาวจรทุกชั้นพรหมโลกทุกชั้นและไปหยุดเอาที่นิพพานที่พวกนักธรรมว่าสวนไปไหนมีเจ้าถิ่น ต้อนรับด้วยดีอย่างบอกไม่ถูกอารมณ์แจ่มใสร่างที่ออกไปใสกว่าเดิมหลายเท่าเรื่องคบอาจารย์อาจารย์แก้วนี้ดีนักดีกว่า หาคบจานถ้วยเพราะแตกง่ายจานกะละมังก็มีกระเทาะจานสองอย่างความสวยสดสะอาดน้อยกว่าจานแก้วจานแก้วสะอาดกว่ามากศักดิ์ศรีก็ดีกว่าเยอะอาจารย์ผู้สอนธรรมก็เหมือนกันถ้าไปพบจานกะละมังหรือจานถ้วยก็แย่หน่อยพบจานแก้วก็บุญตัวเรื่องนี้เป็นเรื่องกฎของกรรมช่วยอะไรใครไม่ได้พระชุดนั้น ท่านมีบุญท่านพบจานแก้วท่านเลยเป็นแก้วไปด้วยแต่ละท่านต่างเอาตัวรอดได้ไปตามตามกันเรื่องนี้หมดเท่านี้วันนี้พักเท่านี้นับเพราะฉันมีงานมากต้องมีภาระเป็นพ่อบ้านเองขอพักไปทำงานอื่นก่อนวันพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาจะเล่าให้ฟังใหม่แต่ไม่น่านับด้วยพวกศาลไม่ใช่ศาลเจ้าเป็นศาลตัดสินเขาว่าเขาจะมาหาถ้าเขามาก็คงไม่มีเวลาคุยถ้าเขาไม่มาจะเล่าเรื่องพระพุทธฉายให้ฟังมีปาฏิหาริย์เหมือนกันที่แปลกออกไปก็คือพระเขียนที่ร่วมเดินทางไปด้วยเกือบเสียที่ยับเอาไว้รู้กันวันหน้าวันนี้เหลืออีกสิบห้านาทีจะ สิบเอ็ดนาฬิกาจะพักฉันเพลและทำงานอื่นขอลูกหลานทุกคนที่รับฟังจงทรงตัวอยู่ในความดีโดยธรรมทั่วกันเถิด